หิวเหรอลูก หือหิวเหรอ ว่าไงคะ ว่าไงคะ แถว โอ้ยเข้าแถวเป็นระเบียบเร็ว เข้าแถวให้เป็นระเบียบลูก เข้าแถวกินเร็วกินให้เป็นระเบียบนะคะ อย่าเหยียบถาดอาหารนะคะ เออนี่นำโชคเจ้าชอบเหยียบถาดอาหาร กินให้เป็นระเบียบหน่อยสิลูกเอ้ยอืม แม่ก็แบ่งกันแล้วนี่กินคนละฝั่งนี่ จะได้ไม่ต้องเหยียบถาดอาหาร เนี่ยกินตรงไหนก็กินนั่งกินให้มีมารยาทหน่อยลูกนะนั่งกินให้เหมือน เพื่อนเพื่อนเขาหน่อย เห็นไหมเพื่อนเพื่อนเขากินนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงครับนั่งลงครับ นั่งลงนะนั่งกินดีๆลูก นั่งสวยๆ คงจะหิวสิรอแม่นาน รอแม่นานหิวจัดหิวจัดแม่ไม่มาสักที กินดีๆอย่ารีบร้อนลูกเดี๋ยวติดคอ นั่งสวยๆครับ ส่วนแม่นะก็จะคอยระวังภัยให้ลูกๆนะคะ ฟังเสียงกิน ส่วนจำปาไม่กลับมาบ้านเลยนะรอมีบุญรอมีบุญอยู่ที่โดมนู่นคงจะมีความหวังว่ามีบุญจะกลับมาเนาะ ดูหิวจนแบบ กินเพราะว่าตั้งแต่เช้าตั้งแต่แม่ดาออกมาออกมาตีสี่เนาะก็เขาก็ไปรอที่หน้าประตูแล้วหิวกินตั้งแต่ตีสี่แล้วก็แม่ดาก็กลับมาจนมืดจนค่ำเนาะก็คงหิวแย่เลย สวัสดีค่ะ มากินข้าวแลงกับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ แกงนะคะนี่ แกงปลาแห้งปลาย่าง ส่วนลูกๆก็อิ่มแล้ว ไม่กินข้าวลูก แกงปลาแห้งปลาย่างมีน้อย มากินข้าวกับแม่ดาลูก มานั่งกินกับแม่ดา กินกับมะม่วงไหม นี่กับมะม่วงไหมลูก มากินข้าวมาเบี้ยปอนมา
เอา แม่หนูเอาน้ำมาพ่อหนู
นี่ไงน้ำหนู มาเบี้ยปอนนี่ มาเสร็จ
แม่นี่มันนานแล้วเหรอ
อืมนานแล้วกินไม่ได้แล้วลูก
ใช่เราจะเปิดไปทิ้ง เปิดทิ้งเปิดทิ้ง
มันไม่ได้ป้อน
เรียกเปิดทิ้ง
จะกินไหมข้าว จะกินไหมข้าว
ไม่ค่ะหนูกินน้ำ
เหรอคะ
หนูอยากกินน้ำเยอะ
กินไหมมะม่วง มะม่วงสุกกิน จักก็เห็นทอดหมูอยู่จันเลยแกงอันนี้ก็ค่อยเอาขึ้นมาหมดแล้ว
หนูกินน้ำด้วย
มากินไหม
กิน
นี่มันเขาเรียกแกงมัน
มะม่วงด้วย
อืม
อยากกินมะม่วงด้วยอ่ะ
เห็นได้ทอดหมูอยู่ค่ะแล้ว ค่อยเอาขึ้นมาสองตอน
เห็นมันคุยว่าแกงหมูใช่ปะ
อืมแล้วทอดหมูค่อยเอาขึ้นมาสองตอน เอาเร็ว
ไม่จะนั่งเป หนูชิคกี้พายหนูจะนั่งเปแล้วหนูก็กินมะม่วง
อืม
แล้วหนูก็หนูก็กินมะม่วง บอกว่าไม่ได้กินหนูก็จะกินมะม่วง
เอา
ไม่เอา
ไม่มีช้อนเลย
ไม่
หนูไปหยิบช้อนในตะกร้าค่ะ
ไม่เอา
เอาไหม
เอา
ไม่ข้าวกับหมูทอดเอาไหม
ไม่เอา
ไม่กินป่ะ
ไม่เดี๋ยวหนูจะเอาช้อน
ไปไปหยิบช้อนในตะ ตักกินเองนะลูกนะ ตักกินเองลูก นั่งดีๆเดี๋ยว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 เอา
กินด้วย
เดี๋ยวลูก
ไม่ถือไม่ถือ
อร่อย
ก็บอกว่าหนูไม่ถือ
มาตักในจานหน้ากระดาษ
อืม
ไม่มวยจิบก็ได้
อืมอืมจำอยู่ก็ได้
รู้ว่าจะจากหนูก็แบบ
อืม
อืม ไม่เคยรู้นะ
หวานไหม
ตานตาน
อืม
มืดแล้วกินน้ำเปล่าตอนเช้าเราก็กินน้ำเปล่าอยู่
อืม กินน้ำเปล่าดีต่อสุขภาพ
เอา อะไร
ขึ้นมาทำไมเนี่ย
ขึ้นมาทำไม
อืม
ไม่รู้สิ
อืม
กินแม่อาบน้ำก่อนนะ
มาลูกอ่ะ จับมาเลย
แม่